มายากลชุด การ์ด สำเนาการ์ดจากเกษมเมจิก เรามาดูครับ ตอนนี้เราอยู่รถไฟอะไรนะ
เรานั่งรถไฟความเร็วสูงจากเวียงจันทน์จะไป
หลวงพระบาง
เมื่อสักครู่นี้ผ่านสถานีวังเวียงไปแล้ว
ใช่ ไหนเปิดหน้าหน่อยสิ ใครคนนี้ใคร
สวัสดีครับ เปิดหน้าก็จำไม่ได้ ต้องเปิดหมวก
ต้องเปิดหมวกด้วย เป็นนักมายากลเก่าครับ มาเจอกันบนรถไฟฟ้านะครับ แล้วคราวนี้เรามาดูชุดนี้ เห็นไหมครับ อันนี้ดูนะครับ เบอร์ 3 อ่ะ จับไว้ได้เลยครับ ถือไว้
เบอร์
ถือกรอบไพ่นี่เลยฮะ กรอบ จับอย่างนี้
โอเค
จับไว้นะ ให้เห็นกันจะๆ เบอร์ 3 กับเบอร์อะไรครับ
เบอร์อะไรครับ
เบอร์ 10
เบอร์ 10
ดึงเบอร์ 3 กับเบอร์ 10 ออกมา เห็นไหมครับ ดูนะครับ ปิดไปเลย คราวนี้ดู อันนี้ 3 ข้างหลัง 10 ใช่ไหมครับ เสกคาถา ปิ๊ง แค่เนี้ยครับ
ก็ยังเป็น 3
หายไปแล้วครับ
อ้าว 3 หายไปไหน
หายไปอยู่นี่ครับ ติดมาอยู่นี่
โอ้ ตบมือหน่อย
และเนี่ยครับคือมายากลสำเนาการ์ดจากเกษมเมจิก ผมเล่นได้ คุณก็เล่นได้ครับ
นี่ขนาดอยู่บนรถไฟเลยนะ สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับ
มายากลชุดสำเนาการ์ดจากบริษัทเกษมเมจิกครับ เคยเห็นมายากลไหม เคยเห็นไหม เคยเล่นบ่ ยังไม่เคยเห็นใช่ไหม คราวนี้เห็นจริงๆ ใช่ ใกล้ๆ เห็นนี่เบอร์อะไรรู้จักไหม
เบอร์ 3 เจ้า
เบอร์ 3 นะครับ เบอร์ 3 เราดึงเบอร์ 3 ออกมา เห็นไหมครับ แล้วนี่เบอร์อะไรเอ่ย
เบอร์ 10 เจ้า
อ๋อ แปลว่ารู้จักเล่นไพ่เป็น <laughs> รู้แหละ เอาเบอร์ 10 กับเบอร์ 3 มาประกบกันอย่างนี้นะ เห็นไหม อันนี้ไม่มีอะไรนะครับ เราปิดไว้ก่อน เอาถือไว้ จับไว้นะ จับไว้ก่อนนะ มาดูตรงนี้ อันนี้เบอร์ 3 ข้างหลังเป็นเบอร์อะไรครับ เบอร์ 10 ใช่ไหม ดูดีๆ เราจะเล่นมายากลให้ดู เสก เห็นกันใกล้ๆ เลยครับ ไม่ต้องไปดูในทีวี อ้าว เบอร์ 10 หายไปแล้วครับ นี่ครับ บ่เห็นเลย ไม่มีแล้ว แล้วหายไปไหนอะ รู้ไหม นี่ไง หายไปอยู่ข้างหลัง นี่ครับ หายอยู่ข้างหลังนี่ครับ เป็นไง อย่างนี้เคยเห็นบ่
ครั้งแรก
ครั้งแรกเลยเหรอ แล้วรู้สึกยังไงกับเล่นมายากลนี้ นี่มันเข้าไป เอาลองตรวจสอบได้ ลองตรวจสอบว่ามันเข้าไปอยู่จริงๆ หรือเปล่า มัน
จริงปะ อยู่ทางหลังของเลข 3 เลยครับ
จริงไหม
จริง
จริงใช่ไหมครับ จริงเลยใช่ไหม มันทะลุออกไปได้ แล้วตรงนี้ก็ไม่มีอะไร เป็นใคร และนี่ครับคือมายากลชุดถ่ายสำเนาการ์ดจากเกษมเมจิกครับ ผมเล่นได้ คุณก็เล่นได้นะครับ บ๊ายบายกล้องหน่อย บ๊ายบาย มายากลชุด ถ่ายสำเนาการ์ดดูครับว่าถ่ายสำเนาการ์ดอันนี้ได้หรือเปล่านะครับ อันนี้คือไพ่เบอร์อะไรครับ เบอร์ 3นะครับ กับเบอร์อะไรครับ เบอร์ 10ที่อยู่ข้างหลัง เราจะมาตรงนี้นะครับ ดึงออกมาเลยครับ นะครับ เอามาประกบกันนะครับ ไม่มีนะครับ ไม่มีอะไรแล้วนะครับ เบอร์ 3ข้างหลังเบอร์อะไรครับ เบอร์ 10 เสร็จแค่เนี้ยครับ เราก็จะถ่ายสำเนานะครับ นะครับ จะหายไปแล้วนะครับ อยู่ข้างหลัง และนี่ครับคือมายากลถ่ายสำเนาการ์ดเกษมผมเล่นได้ คุณก็เล่นได้ บ๊ายบาย
木子，你好，心怡。
你好。
在我的手上呢有个皮夹，里面有两张牌，对吧？这个是方块三，这个是黑桃十。对，你知道中国有四大发明，其中有一个非常非常伟大的发明，叫做印刷术。
黑桃印刷术。
对，我让你看一下魔术师的印刷术。我把两张牌呢放到我的手上，然后呢，帮我吹口气，你会看到一件非常神奇的事情。你会发现黑桃十上面的油墨呢，
怎么变空白了？
会慢慢的消失掉。它其实不是真的消失了，它只是被印在了这个位置。
这也行？
那检查一下，检查一下两张牌。
哦，怎么会这样？
这就是魔术师的印。